ที่พักที่นี่เราชื่อว่า Ginger Bread House ค่ะ อยู่จังหวัดนครนายกนะคะ ที่นี่เราเลือกเป็นห้อง type เขาเรียกชื่อห้องว่าห้อง Macaron ค่ะทุกคน มันจะนอนได้ทั้งหมด 4 คนมั้งนะ มันจะแยกเป็น2ห้องใน 1 บ้านมา เดี๋ยวจะเข้ามาชมกัน เดี๋ยวจะพาเข้ามาชมกันค่ะ เขาจะมีประตูเปิดปิดกันน้องหมาให้ด้วยนะคะ นี่เข้ามาของเราก็จะเป็น แบบนี้ ใหญ่ๆ น่ารักน่ารัก ทุกคนก็คงจะรู้กันดีว่าทำไมเราถึงเลือกเป็น2ห้องนอน โอเค ข้างบนตรงนี้จะเป็นแบบว่าน่าจะเตียงเสริมได้แหละ
อืมเสริมได้
น่าจะได้นะ แล้วก็
นั่งเล่นได้
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่น นี่จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน ในส่วนกลางนะ ถือว่าเป็นส่วนกลาง มีตู้เย็น
มีไมโครเวฟด้วย
มีพวก ไมโครเวฟอะไรอย่างนี้ให้ แล้วก็
กาน้ำร้อน
อันนี้ห้องนอนแรกของเรา นี่เลย อันนี้ตาแตนอนห้องนี้ตามมานี่ อ่ะไม่เป็นไร อ่ะห้องนอนเราก็จะเป็นประมาณนี้ จะเป็นเตียงเป็นอะไร แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็บอกว่า
ห้องน้ำแยกกันนะ
ใช่ห้องน้ำแยกกัน แล้วก็เขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ผู้สูงอายุ
ใช่สำหรับเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุได้ด้วยนะ
กับเด็ก
มีแบบ support ให้ด้วย มาอีกห้องนึง เดี๋ยวจะพาลุงต้าเข้ามาก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเขาจะตีกัน ตามมานี่เร็ว ตามมา มาเร็ว บอลนะ นี่ โอเค เรียกเข้าแล้วทุกคน ต่อไปนอนห้องเตอร์
เพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวมาตีกัน นี่ต้องขอปะ ขออนุญาตเข้าหน่อยนะคะ
ระวังเดี๋ยวข้างหน้า
นี่อันนี้จะเป็นอีกห้องนึง ห้องนี้รู้สึกนอนได้เท่าไหร่3คน หรือว่ามันนอนได้มากกว่า4คนก็ไม่รู้นะ
อืมน่าจะได้ห้า
ไม่ น่าจะได้เยอะแหละทุกคนก็ลองไปถามที่พักเอาแล้วกันนะ เพราะว่าเราเล็งแค่แบบที่มี2ห้องนอน โอเค ที่นี่ในห้องนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ จะเป็นเตียงชั้นบนกับชั้นล่าง ชั้นบนกับชั้นล่าง แบบนี้ แล้วก็อันนี้ของคูเตอร์ค่ะ อันนี้เราเอามาเอง ต่อไปนะคะ เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำแยกกันอย่างที่บอก ห้องน้ำใหญ่อยู่นะ
อืม
นี่ประมาณนี้ ทุกคนยังไม่ได้ทักทายเตอร์เลย เจอเจอ นี่สวัสดีครับ <laughs> นี่เล่นโชว์ไปเลย แล้วก็ที่นี่จะบอกว่าเขาค่อนข้างจะ pet friendly มากๆ เขาจะมีบริการ เขาเรียกว่าอะไร
ว่ายน้ำเหรอ
ว่ายน้ำให้น้อง
ปลาว่ายน้
ฟรี เป็นสระแบบใหญ่ๆเลยอะฟรีพาน้องว่ายน้ำ แล้วก็มีบริการเป่าขนด้วย เริ่มตั้งแต่รู้สึกจะ 8:30 ถึง 5 โมงนะ เขาจะแบบเราพาเล่นเสร็จใช่ป่ะ เราก็เป่าเป่าเป่าให้เขาเป่าให้เราได้เลย หรือของเราอ่ะ มันหมาแบบว่าค่อนข้างจะไม่ pet friendly เท่าไหร่ เราก็อาจจะพาวันนี้นะ อาจจะพาเขาไปตอน 5 โมงหลังเป็น 5 โมงเป็นต้นไป แล้วก็เป่าเองก็ได้ เพราะเราเอาไดมา จะได้ไปหรือไม่ได้ไปก็ฝากติดตามนะจ๊ะ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละ ส่วนอาหารจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามนะคะ ตอนนี้ขอพักผ่อนก่อนแล้วเหนื่อยมากทั้งวัน โอเค บ๊ายบาย ทุกคนบอกก่อนว่าตอนแรกโมยว่าจะพาหมาไปเล่นน้ำใช่ปะ อีกแล้วค่ะ คุณเขาเป็นอีกแล้วค่ะปวดท้อง
จัดหนักไปหน่อยน่าจะหมูกรอบหรือไม่ก็อะไรไม่รู้ไง
นางท้องเขาเรียกอะไรท้องเสียมั้งน่าจะ
เอออยู่ดีปวดท้องไงพอปวดท้องปุ๊บแล้วก็อยู่ดีก็ไปจูดมาอยู่ดีก็แบบ หน้ามืดอ่ะแบบนั่งปุ๊บแล้วหน้ามืดแล้วต้องรีบกินน้ำใหญ่เลย
เออนั่นแหละ
เลยต้องไปซื้อยากระทันหัน
น่าจะเป็นเพราะว่ากินข้าวเลทด้วยมั้งแล้วเขาก็กินเยอะ
ปรับกระเพาะไม่ทันด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเผ็ดอยู่ดีกินเผ็ดเนี่ย
อาจจะใช่แหละ เพราะว่า
อะไรทักอย่างเนี่ยแหละ
เอาแบบปูพื้นก่อนก่อนหน้านี้นางกินอกไก่ ฉันทำ กินตลอดแล้วอยู่ๆก็ไปกินเผ็ดแบบเผ็ดแล้วก็กินเยอะอะไรเงี้ยแล้วท้องอาจจะว่างด้วยแหละเพราะว่าไม่ได้กินอะไรก่อนเลยตั้งแต่เช้าอ่ะ
อืม เออ ใช่มันคนละเวลาไงเรามากินเลทด้วย
สุดท้ายอีฉันต้องขับรถออกไปซื้อแล้วตอนแรกแบบฉันทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะนั่งชิลๆดูหมาว่ายน้ำที่ไหนได้ขับรถออกไปซื้อยาแล้วยาตัวเนี้ย คือเขาต้องกินอยู่แค่ยาตัวนี้เท่านั้นไม่งั้นเขาไม่หาย ดิฉันก็เลยต้องขับไป 3-4 ที่เพื่อไปซื้อ
เป็นยาโบราณนิดหนึ่งแต่
มันเป็นยาโบราณเป็นยาตกเบ็ด
ยาเป็นแบบยาลูกกรเหม็นๆนะกลิ่นฉุนๆหน่อยแต่หาย
ยา อะไรลี่ลี่นี่แหละสักอย่างนี่แหละเอออ่ะจบแล้วบ่นขอบ่นเฉยๆ
อันนี้
โอเคก็สำหรับมื้อเย็นของเรานะคะ อันนี้คือไม่ใช่ของที่พักนะ เราซื้อมา เราสั่ง LINE MAN มาส่งที่นี่
เป็นตัวเมืองด้วยมันหาของกินง่าย
ใช่ ข้อดีคือตัวเมืองหาของกินง่าย ประมาณนี้นะ แล้วก็ที่เราสั่ง
มีเมนูอะไรบ้าง
จะมีเมนูเอาเขาที่เขาสั่งอย่างเดียวก่อนนะ ของเขาเป็น อะไรอะไรเกาหลีเกาหลีหมูเกาหลี
มีหมูเกาหลีแล้วก็
อะไรหมูซอสหมูหม่าล่า
หม่าล่า
เออและอีกสองอย่าง
อันนี้ก็ไก่ซอสเปรี้ยวอะไรสักอย่างอันนี้แล้วก็ไก่แซ่บอะไรสักอย่าง
อ๋อมีไก่แซ่บแล้วก็ไก่มะนาวหมูมะนาวอะไรสักอย่างปะเห็นแวบๆเออประมาณนี้แหละทุกคนก็น่ากินอยู่นะ
อืมอืม ใช่น่ากินแล้วจานใหญ่อ่ะ
ทั้งหมดนี่นะ ทั้งหมดนี่ประมาณ200กว่าบาท200ปลายๆอ่ะไม่แพงถือว่าไม่แพงจานใหญ่มากดูดิใหญ่กว่าหน้าอีก
อืม
เอออ่ะมื้อเย็นก็จะประมาณนี้เจอซึมๆกันเล็กน้อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวคิดอยู่ว่าน่าจะไปเขื่อนหรือเปล่า แล้วก็ตามไปด้วยน่าจะไป
ใช่
adventure สักอีกที่หนึ่งแล้วค่อย อาจจะกลับอะไรเงี้ยกินข้าวเช้ากลับมากินข้าวเช้าแล้วก็กลับหรือเปล่านะแผนประมาณคร่าวๆประมาณนี้
อืม อ่ะแอบบอกไว้ก่อนว่าพรุ่งนี้ก็แผนประมาณนี้เออถ้าเหลือเวลาก็จะพาหมาไปเล่นน้ำหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆอ่ะ
อืมแผนประมาณนี้ ใช่ใช่ใช่ อาจจะต้องจองก่อนนี่ใช่ไหม
มันต้องจองเพราะว่า
แต่วันนี้เราเสียดายเต็ม
เต็มตอนแรกเราจะเลือกตอน4:30แต่ว่าเขาบอกว่าเต็มแล้วแต่วันนี้คนเยอะจริงแบบตอนเช็คอินไปเห็นเนี่ยว่าแบบมันคนเยอะ แล้วก็คือข้อเสียของหมาเราก็คือเขาร่วมกับใครไม่ได้เลยเราก็เลยต้องแบบขอแบบ
อืม
private อะไรอย่างนี้เออเราก็เลยเดี๋ยวดูพรุ่งนี้อีกทีนึงถ้าเกิดสมมติหลังกินข้าวเสร็จแล้วมันยังเหลือเวลาอะไรเงี้ยก็อาจจะพาเขาไปว่ายน้ำเพราะว่าอุตส่าห์มาทั้งทีอ่ะ
อืมที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องว่ายน้ำมีคนเป่าให้อะไรให้
เออ ใช่ มีสระแบบอลังการเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ดู
แต่ใครมาก็แนะนำจองเวลาเล่นน้ำไปด้วยถ้าเกิดใครมีแผนที่แน่นอนแล้วอะไรเงี้ย
อืมใช่หรือใครที่แบบว่าหมาแบบเขา friendly อ่ะจอยกับหมาตัวอื่นได้อ่ะ
อืมถ้าเขาให้จอยก็จอยได้เลย
ก็ไม่ต้องจองหรอกก็ลงไปเลยจะได้มีเพื่อน อืมแต่ที่นี่จะบอกว่ามีหมาทุกบ้านเลยนะเมื่อกี้พาลุงป้ากับลุงแปะไปเดิน มีทุกบ้านเลย <laughs> ก็น่ารักดีมีสังคมสัตว์เลี้ยงอ่ะจบแล้วค่ะสำหรับวันนี้ของเรานะคะก็ขออนุญาตไปกินข้าว
จบด้วยของกินคลิปนี้เอ้ยวันนี้ไปเลย
อืมโอเคแล้วก็ขอจบด้วยของกินไปเลยนะคะบ๊ายบาย นี้กำลังพา ไปเล่นน้ำแล้วนะ ยังไม่รู้ตัว ลายนู้นก็ตามมา เพราะมีห่วงยางชูชีพพร้อม ชูชีพพร้อมเลยลายนู้น ตอกแตกตอกแตกตอกแตกเห็นแต่ไกลๆอยู่นู่น ไม่ เป็นห่วงเหรออ่ะไปดู อ่ะไปดูใกล้ๆเป็นห่วงก็ไปดูใกล้ๆอ่ะ ทางนี้ทางนี้ อ่ะโอเคแล้วใช่ไหม สบายใจแล้วนะ
พาน้องเล่นน้ำนะครับ เมื่อกี้ก็แต่เอียก็เล่นไปแล้ว เป็นปลานีโม่น้อยไปแล้วเห็นแล้ว นี้เซนเตอร์ก็กำลัง เตรียมตัวลงน้ำเหมือนกัน อันนั้นแล้วรอบสองแล้วพี่แตะมาแล้ว
แพ้มาแล้ว จะเปลี่ยนชูชีพ
พี่แตะดูชอบนะ
เออแต่ป้าไม่น่าเล่นหรอก
ใช่ครับโอเคเดี๋ยวเราล้างตัวนะ อันนี้เดี๋ยวผมลงเอง
เอาโกโปรไปด้วยไหมคะ
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเธอถ่ายไปก็ได้
โอเค สู้นะจ๊ะ
ไปอยู่กับพี่แตะ พูดเร็ว
ทุกคนก็จบแล้วสำหรับทริปนี้นะคะ ให้คะแนน100เต็ม100ไปเลยถูกใจทุกที่ที่เราไปเลยทุกคนเนาะจะชอบไหม
ที่พักที่นี่สะอาดมาก
ที่พักที่นี่นะ เป็นทรงแบบอะไรอ่ะเขาเรียกว่าสไตล์อังกฤษ
อังกฤษ อังกฤษ
แต่คือมันจะเป็นแบบ natural หน่อยๆใช่ป่ะแต่เข้าไปข้างในอ่ะส่วนมากที่พักที่มีสัตว์เลี้ยงถ้าไม่ใช่โรงแรมแบบราคาสูงไปเลยอ่ะ ก็จะไม่ค่อยจะสะอาดเท่าไหร่แต่ที่นี่นะ ให้แบบ
ราคาดีความสะอาดดี
100%เลยอะใช่ราคาก็ไม่แพง ไม่คิดค่าน้องหมาเลยสักบาททั้งหมด 3 ตัวของเราอะ แล้วก็บริการดีพนักงานดี ห้องพักสะอาด ห้องน้ำสะอาด ประทับใจมากๆทุกคนแล้วเมื่อกี้ก็พาน้องไปว่ายน้ำเล่นน้ำค่าเป่าขนอะไรเงี้ยไม่คิดเลย ใจดีมากๆ แล้วก็ประทับใจที่นี่ที่สุดแบบ pet friendly มากๆ
นครนายกต้องที่
ถ้านครนายกแล้วพาน้องหมามาด้วยต้องที่นี่เท่านั้น Ginger Bread House ค่ะ รวมๆก็ถูกใจมากค่ะ ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย